สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า ฮัลโหล 大家好，今日嚟整啊吞拿魚炒飯啊。วันนี้จะมาผัดข้าวผัดแทนทูน่าให้ดูจ้า อันนี้เป็นปลาทูน่าที่แช่ในน้ำมันนะคะ เราจะมาทำข้าวผัดจ้า หลายคนก็เคยทำข้าวผัดปลากระป๋องแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะทำข้าวผัดปลาทูน่า ปลาทูน่าสามารถเอามาทำข้าวผัดได้จ้า อันนี้เป็นแบบแช่น้ำมันนะคะ เอามาทำข้าวผัดจ้า เครื่องก็ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากมาย มีต้นหอมซอย มีไข่ไก่ แล้วก็มีหอมซอย มีอ่าผักหอมนะคะ ผักกาดหอมนะคะ ผักสลัดนะคะ ผักกาดหอมจ้ะ 有乾蔥啦，有อ่า沙律菜啦，呢個生菜㗎吓，有飯啦，มีข้าวค่ะ เราจะมาทำข้าวผัด 有蛋啦，有啊吞拿魚啦，有蔥啦，好啦，你整啦，大家，เรามาทำกันเลยจ้า ข้าวผัดง่ายๆนะคะ แล้วก็ผัดแล้วก็อร่อยมากเลยจ้า ข้าวผัดปลาทูน่าจ้า ข้าวผัดปลาทูน่านะคะ อันนี้ทำแบบพิเศษเราจะใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึง อย่าไปใส่เยอะนะคะ ใส่นิดเดียวพอจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าไปนิดเดียวพอจ้า อันนี้ทำแบบพิเศษนะคะ โอเค ใส่น้ำมันประมาณนี้ ทีนี้เราก็ใส่หอมซอย หล่อที่ก้นช่องเลย หล่อยาวเลย ผัดให้หอมก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึงจ้ะ อย่าไปใส่เยอะนะคะ น้ำปลาร้าใส่นิดเดียวพอจ้า ทีนี้เราจะใส่ไข่เข้าไปแล้วนะ ใส่ไข่เข้าไปหนึ่งลูก ผัดก่อนจ้า จากนั้นเราก็จะใส่ปลาทูน่าเข้าไปเลยจ้า ใส่ปลาทูน่าเข้าไปนะคะ ใส่ปลาทูน่าเข้าไปจ้า ใส่หมดกระป๋องเลยจ้า โอเคนะคะ เพราะว่าเอาไว้ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ แล้วก็ผัดจ้า ปลาทูน่าเยอะเลยนะคะ ใครสามารถที่จะผัดจะใส่น้อยหน่อยก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไรก็ใส่หมดไปเลยจ้า ทีนี้ก็ใส่ข้าวเข้าไปจ้ะ ใส่ข้าวเข้าไปนะคะ หล่อที่เส้นไหนยื้อหล่อเฮยละ หล่อที่หล่อที่ป่าฝ่าหล่อเฮยละเช้าเช้าเลย ผัดผัดก่อนนะคะ ผัดก่อนนะคะ ใส่พริกไทยจ้า 落啲胡椒粉落去。 จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วเข้าไปไม่ต้องใส่อะไรมากมายนะคะ ใส่แค่ซีอิ๊วเข้าไปแล้วก็ จากนั้นก็ใส่น้ำมันงาใครไม่มีน้ำมันงาก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เราที่มาเหยาเราเฮ้ยเราที่เหยาเราเฮ้ยทีนี้ก็ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าไปนิดเดียวจ้ะใครไม่มีน้ำปลาร้าไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ โอเค ใส่น้ำปลาร้าไปนิดหน่อย จากนั้นก็ใส่ผักกาดหอมเข้าไปจ้า ตามด้วยต้นหอมซอย เราที่ซอยเราเคยก็เช้าเช้าเคย กินกับมะนาวนะคะ บีบมะนาวแล้วก็พริกขี้หนูซอยจ้ะ ทีนี้เราก็มาชิมนะคะ ชิมก่อนนะคะ อืม อร่อยมากเลยจ้า โอ้โห อร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะ ทีนี้ก็บีบมะนาวเข้าไปนะ สามารถใส่มะนาวเข้าไปเลยได้จ้ะ สามารถเพิ่มน้ำมะนาวเข้าไปได้ เพราะว่าเราใส่ปลาทูน่าเนี้ยมันต้องดัดดัดด้วยกับน้ำมะนาวจ้ะ ใส่น้ำมะนาวเข้าไปนิดนึง ถ้าใครจะผัดเสร็จแล้วบีบน้ำมะนาวเลยก็ได้นะคะ แบบนั้นก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วจ้ะ นี่ก็ใส่จานได้เลยนะคะ 搞掂啦，上碟啦，聽下魚炒飯。โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ข้าวผัดปลาทูน่าของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิมได้ค่ะขอชิมหน่อยนะคะ เพราะว่าใส่น้ำมะนาวเข้าไปแล้ว อืม อร่อยมากเลย จะจับเรียบร้อยค่ะข้าวผัดง่ายๆจ้า ไปแล้วจ้าท่านอายุจ้าฝันจ้าจิ้มแล้วจ้าจิ้มบ๊ายบาย。